เอาละครับกราบสีผมมาพบกันนะครับผมสำหรับวิจัยปกรอบสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่แปดร้อยสี่สิบเจ็ดถึงแปดร้อยสี่สิบแปดนะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับณ จากวันใหม่สถานที่ตั้งศิลาจารึกบรรพบุรุษเย่เทียนได้รับมัสวรรค์คนอื่นกำลังจ้องมองไปที่ศิลาจารึกบรรพบุรุษที่ตั้งอยู่บนพื้นโลกและพวกเขาทั้งหมดถึงกับตกตะลึงมันคืออะไรกันพวกเขาไม่รู้ซ้ำว่าศิลาจารึกแผ่นนี้มันคืออะไรมันมีความสูงขนาดหลายล้านฟุตและมีสีดำทมิฬแต่เปล่งแสงสีทองออกมาแทรกซึมเข้าไปตามร่างกายของพวกเขาพลังกฎเกณฑ์ที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวจำนวนในทั่วได้ระเบิดออกมาทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะเข้าใกล้มันได้และทันใดนั้นแสงสีทองและกฎเกณฑ์เหล่านี้ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นรายชื่อของระดับแม่ทัพสวรรค์ในไม่ช้าก็มีชื่อปรากฏขึ้นภายในรายชื่อของระดับแม่สวรรค์อันดับที่หนึ่งของรายชื่อระดับแม่สวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกฎวิถีแม่ทัพสวรรค์สี่ดาวอันดับที่สองของรายชื่อแม่ทัพสวรรค์แม่ทัพสวรรค์ของนรกศิษย์แม่ทัพสวรรค์อันดับสามดาวขั้นต้นอันดับที่สามในรายชื่อระดับแม่สวรรค์แม่ทัพสวรรค์ดงเจอระดับแม่ทัพสวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดอันดับที่สี่ในรายชื่อระดับแม่สวรรค์แม่ทัพสวรรค์ฟูรุคาวะแม่ทัพสวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดอันดับที่ห้าในรายชื่อแม่ทัพสวรรค์เทพและจันทราระดับแม่สวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดอันดับที่หกในรายชื่อระดับแม่สวรรค์แม่สวรรค์เมฆโลหิตแม่ทัพสวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดอันดับที่เจ็ดในรายชื่อระดับแม่สวรรค์แม่สวรรค์ทางลงระดับแม่สวรรค์สองดาวขั้นสูงสุดอันดับที่ยี่สิบเอ็ดในรายชื่อระดับแม่สวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ปฐมกาลระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวขั้นกลางมีระดับแม่สวรรค์ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดคนในรายชื่อระดับแม่สวรรค์โดยผู้ใหญ่ปฐมกาลอยู่ในอันดับที่สี่สิบเอ็ดและผู้ใหญ่มกเจราอยู่ในอันดับที่สี่สิบหกอันดับของพวกเขานั้นอาจกล่าวได้ว่าต่ำไปอย่างมากแม่สวรรค์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในรายการอันดับก็คือแม่สวรรค์ของจาวานคังจูและแม่สวรรค์ของกรเทพทิเบตแต่คนที่น่าตื่นตกใจที่สุดก็คือเย่เทียนเพราะความแข็งแกร่งของเขานั้นมาถึงระดับแม่สวรรค์สี่ดาวขั้นต้นซึ่งสามารถบดขยี้ทุกสิ่งได้เมื่อรายการกระจายอันดับถูกเปิดเผยออกมามันก็ก่อให้เกิดความปั่นป่วนเป็นอย่างมากเนื่องจากการจัดอันดับรายชื่อพวกนี้มันได้เท่ากับเป็นการเปิดเผยความแข็งแกร่งของระดับแม่สวรรค์โดยทางอ้อมแม่สวรรค์บางคนนั้นหลบซ่อนตัวเองเอาไว้ในส่วนลึกและบางคนก็เป็นกองกำลังสำรองที่จะออกมาช่วยเหลือในยามฉุกเฉินและผู้คนทั่วไปก็ไม่ได้คาดหวังว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาจะแข็งแกร่งมากนักยกตัวอย่างเช่นแม่สวรรค์ตรงเจอแม่สวรรค์อันดับที่สามและเทพและจำทานแม่สวรรค์อันดับที่ห้า มีข่าวลือออกมาว่าพวกเขาเป็นเพียงระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวเท่านั้นแต่ตอนนี้พวกเขากลับถูกเปิดเผยว่าเป็นระดับแม่สวรรค์สองดาวแต่ทั้งคู่ยังอยู่ในระดับสูงสุดของระดับแม่สวรรค์สองดาวอีกด้วยในตอนนี้แม่สวรรค์ชางหลงที่กำลังดูรายชื่อพวกนี้อยู่และเมื่อเขาเห็นว่าเขาอยู่ในอันดับที่เจ็ดเท่านั้นเขาถึงกับตกตะลึงข้าอยู่แค่อันดับที่เจ็ดอย่างนั้นเหรอแม่ทัพสวรรค์ชางหลงไม่อยากจะเชื่อในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เขาได้รับโอกาสมากมายเช่นกันและความแข็งแกร่งของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วและกำลังจะเข้าสู่ระดับแม่สวรรค์สองดาวก็ต้องสูดแม่ทัพสวรรค์ลงเจอและเทพและจำทาสองคนนี้เรามักไม่ใส่ใจพวกมันนักและพวกมันก็มักจะแสดงความแข็งแกร่งของระดับแม่สวรรค์หนึ่งดาวเสมอข้าไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ข้าประเมินพวกมันต่ำไปจริงๆเขาคิดกับตัวเองแม่สวรรค์ทางตรงจ้องมองแม่สวรรค์ตรงเจอและเทพและจำทานดูในระยะไกลและในเวลานี้การแสดงออกของลงเจอและเทพและจำทานก็เปลี่ยนไปเช่นกันพวกเขาคิดว่าพวกเขาเก็บซ่อนพลังไว้เป็นอย่างดีมากแล้วแต่พวกเขากลับเปิดเผยโดยเป็นศิลาจารึกบรรพบุรุษเมื่อเห็นว่าพลังของเขาได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วดังนั้นพวกเขาจึงไม่เก็บซ่อนออร่าของตัวเองเอาไว้อีกต่อไปหลังจากนั้นออร่าที่เป็นของระดับแม่สวรรค์สองดาวขั้นสุดก็ไหลออกมาและเมื่อรายชื่อของระดับแม่สวรรค์ทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยแสงสีทองที่ออกมาจากศิลาจารึกบรรพบุรุษก็มุ่งเข้าหาแม่ทัพสวรรค์แต่ละคนและเย่เทียนเองก็รวมรวมกับแสงสีทองด้วยเช่นกันแสงสีทองนี้มีข้อมูลบางอย่างที่บอกเล่าเกี่ยวกับศิลาจารึกบรรพบุรุษอันนี้ศิลาจารึกบรรพบุรุษอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้รับรู้ถึงชื่อของศิลาจารึกแผ่นนี้และรับรู้ที่มาของมันด้วยมีเก้าตำแหน่งที่จะสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษได้ที่เตาต้ารูม่านตาของเย่เทียนหดตัวลงอย่างรวดเร็วในตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่านี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่และมันยิ่งใหญ่เกินกว่าโอกาสใดๆภายในจาบานทั้งหมดมันเพียงพอที่จะทำให้ผู้ตนที่ในขอบเขตบรรพบุรุษแห่งเต๋าตื่นเต้นและมันก็มีโอกาสที่จะทำให้บรรพบุรุษที่แท้จริงในสมัยโบราณจำนวนนับไม่ถ้วนเกิดอาการคลุ้มคลั่งแม้ว่าโอกาสครั้งนี้จะยังอยู่ห่างไกลจากการที่เขาจะรับมันแต่อาจจะกลายว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่โอกาสครั้งใหญ่นี้กลับปรากฏขึ้นภายในจักรวาลใหม่ซึ่งเป็นสถานที่ที่จักรวาลนิรันดร์และจักรวาลคังจูกำลังประสานเข้าด้วยกันซึ่งหมายความว่ามูลค่าของสถานที่แห่งนี้จะพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาลในทันทีอย่างไรก็ตามมูลค่าของศิลาจารึกบรรพบุรุษนี้สำหรับเย่เทียนและคนอื่นนั้นมันมีค่ามหาศาลอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เพราะศิลาจารึกบรรพบุรุษนี้ก่อให้เกิดรายชื่อของระดับแม่สวรรค์และมันมีโอกาสครั้งใหญ่สำหรับ หนึ่งร้อยอันดับแรกในรายชื่อทั่วไปของระดับแม่สวรรค์แต่ก็ไม่มีใครสามารถรู้ได้ชัดว่าโอกาสที่ใหญ่นั้นคืออะไรแต่แน่นอนว่าเพราะศิลาจารึกบรรพบุรุษในปัจจุบันนั้นเพิ่งจะถือกำเนิดขึ้นเท่านั้นและมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างด้วยซ้ำศิลาจารึกบรรพบุรุษที่แท้จริงจะปรากฏขึ้นในตอนที่จานคู่กลายเป็นจาปานขนาดใหญ่เท่านั้นและมันก็จะกลายเป็นศิลาจารึกบรรพบุรุษที่แท้จริงและมีพลังอันยิ่งใหญ่ในความโกลาหลบรรพบุรุษที่แท้จริงในสมัยโบราณได้มาถึงที่นี่ทีละตนบางตนอยู่ในระดับขั้นต้นบางตนอยู่ในระดับขั้นกลางและมีแม้กระทั่งระดับบรรพบุรุษที่แท้จริงที่อยู่ในระดับสูงสุดแน่นอนว่าบรรพบุรุษที่แท้จริงและบรรพบุรุษลัทธิเต๋าส่วนใหญ่ในความโกลาหลจะไม่มาอย่างที่แห่งนี้เพราะมันจะไม่มีความจำเป็นพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษที่แท้จริงตอนนี้บางส่วนได้รับคำสั่งมาจากบรรพบุรุษลัทธิเต๋าและบางคนก็มาอย่างที่นี้เพราะพวกเขาอยู่บริเวณใกล้เคียงรายชื่อระดับแม่สวรรค์ปรากฏออกมาแล้วนี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับระดับแม่สวรรค์น่าเสียดายที่ข้าได้ผ่านระดับนี้ไปแล้วดังนั้นข้าจึงไม่สามารถที่จะสนุกกับโอกาสใหญ่ครั้งนี้ได้เลยบรรพบุรุษที่แท้จริงที่อยู่ในยุคโบราณได้มีขอบเขตเต๋าอันยิ่งใหญ่ถอนหายใจออกมาฮ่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 าบรรพบุรุษที่แท้จริงดูเหอะแม้ว่าเราจะไม่อยู่ในรายชื่อของระดับแม่สวรรค์แต่เราก็สามารถอยู่ในรายชื่อได้ในอนาคตโอกาสในครั้งนี้เป็นโอกาสยิ่งใหญ่จริงๆแม้ว่าเจ้าจะไม่สามารถคว้าเก้าอันดับมาครอบครองได้แต่ถ้าเจ้าสามารถอยู่ในชื่อของบรรพบุรุษที่แท้จริงได้เจ้าก็จะมีความแข็งแกร่งพุ่งสูงขึ้นไปอย่างมากบรรพบุรุษที่แท้จริงที่อยู่ในขอบเขตขั้นกลางกล่าวออกมาน่าเสียดายที่ทั้งสองจาพานยังคงอยู่ในกระบวนการการรวมเราจะไม่สามารถส่งสาวกระดับแม่สวรรค์เข้าไปได้มิฉะนั้นมันอาจจะก่อให้เกิดความโกลาหลในจาปานภายในอนาคตได้บรรพบุรุษที่แท้จริงสมัยโบราณที่อยู่ในขั้นกลางกล่าวออกมาบรรพบุรุษที่แท้จริงแม่น้ำแดงเจ้าคือบรรพบุรุษที่แท้จริงที่เป็นหนึ่งในกองรังเหนือธรรมชาติความน่าจะเป็นที่ทั้งสองจาปานจะสามารถรวมตัวกันกลายเป็นจาปานขนาดใหญ่นั้นต่ำจนเกินไปมันจะสามารถกลายเป็นจาปานขนาดใหญ่ได้หรือไม่คนที่พูดอยู่ก็คือบรรพบุรุษที่แท้จริงที่อยู่ในจุดสุดของขอบเขตเตาที่ยิ่งใหญ่บรรพบุรุษที่แท้จริงโบราณสีเงินและแม้ว่าความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษที่แท้จริงน้ำแดงจะอยู่ในช่วงปลายของขอบเขตเตาแต่เขาก็มาจากกองรังเหนือธรรมชาติดังนั้นสถานะเขาจึงสูงเป็นเรื่องปกติบรรพบุรุษที่แท้จริงน้ำแดงกล่าวด้วยรอยยิ้มหัวใจของจาปานต้นกำเนิดนั้นมีค่ามากมายเพียงใดแม้แต่กองรังของพวกเราก็ไม่มีมันมากนักหากคุณต้องการจะให้เรานำมันออกมาและไม่ต้องการที่จะเสียค่าใช้จ่ายใดๆมันคงเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเรานำหัวใจต้นกำเนิดจาปานออกมาและในตอนที่จาปานขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วและถ้าคุณต้องการจะส่งสาวกเข้าสู่จาปานขนาดใหญ่โควต้าทั้งหมดจะถูกกำหนดโดยพวกเราและคุณจะต้องจ่ายด้วยราคาบางอย่างด้วยเช่นกันพวกเจ้าเห็นด้วยหรือไม่ ตกลงบรรพบุรุษที่แท้จริงบางคนพยักหน้าเห็นด้วยเพราะพวกเขาไม่มีความสามารถในการบ่มเพาะจาวามีเพียงกองกำลังของผู้หลุดพ้นเท่านั้นที่สามารถทำได้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะต้องจ่ายด้วยราคาบางอย่างในการเข้าสู่จาวาเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่เราไปบำบุญกันทีหลังไม่ได้อย่างนั้นเหรอบรรพบุรุษที่แท้จริงเงินโบราณกล่าวถามหนึ่งเหรียญเตาเท่ากับระดับแม่สวรรค์และร้อยเหรียญเตาเท่ากับขอบเขตโชคชะตาและขอบเขตราชาสวรรค์แต่ถ้าจาวานกลายเป็นโลกแห่งเตานั้นเมื่อถึงตอนนั้นมันก็จะไม่มีข้อจำกัดใดๆบรรพบุรุษที่แท้จริงแม่น้ำแดงกล่าวแนะนำเหรียญเต๋าเป็นสกุลเงินในความโกลาหลและแม่ทัพสวรรค์หลายตนก็ไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนมูลค่าสมบัติทั้งหมดของพวกเขาเป็นหนึ่งเหรียญเต๋าได้ด้วยซ้ำสำหรับบรรพบุรุษที่แท้จริงนั้นพวกเขามีเหรียญเต๋าอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นจึงไม่ใช่ปัญหาตกลงบรรพบุรุษที่แท้จริงรันกูเห็นด้วยเนื่องจากราคาที่เสนอโดยบรรพบุรุษที่แท้จริงแม่น้ำแดงนั้นนับว่าสมเหตุสมผลเป็นอย่างมากและมันเป็นจำนวนเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สนใจอย่างไรก็ตามถ้าพวกเขาส่งสาวกระดับแม่สวรรค์และราชาสวรรค์ในขอบเขตโชคชะตาเข้าไปมากเท่าไรกองกำลังเงาก็จะยิ่งได้รับเหรียญเต๋ามากขึ้นเท่านั้นซึ่งมันเพียงพอที่จะชดเชยการสูญเสียในครั้งนี้โดยรวมแล้วนี่เป็นวิธีที่รับประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหลังจากที่ศิลาจารึกพระบุรุษถูกกำเนิดขึ้นมันก็ได้มีสิ่งมีชีวิตเพิ่มมากขึ้นในจักรวาลใหม่และแม้แต่กองกำลังจำนวนมากก็เริ่มอพยพเข้าไปภายในจักรวาลใหม่และเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ทำการครอบครองพื้นที่ในจักรวาลใหม่เช่นกันอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ภายในปัจจุบันแล้วจักรวาลนิรันดร์นั้นยังคงเป็นรากฐานของเผ่ามนุษย์ในช่วงแรกในตอนที่ศิลาจารึกพระบุรุษปรากฏขึ้นมันอาจจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปอิทธิพลของศิลาจารึกพระบุรุษค่อยๆหายไปเพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ตนคนอื่นก็ไม่รับประโยชน์ใดๆจากศิลาจารึกพระบุรุษพวกเขารู้สึกเพียงว่าศิลาจารึกพระบุรุษนั้นทรงพลังเป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็ไม่รับผลประโยชน์อะไรจากมันแต่ในไม่ช้าระดับแม่สวรรค์ก็รับผลประโยชน์มากมายจากศิลาจารึกพระบุรุษและนั่นก็คือโชควาสนาโชคครั้งนี้มันน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริงมันยิ่งใหญ่กว่าโชคที่รับมาจากการยึดครองดินแดนบางแห่งและการควบคุมเผ่าพันธุ์มากมายอาจกล่าวได้ว่าตราบใดที่พวกเขาครอบครองตำแหน่งสูงสุดในรายชื่อทั่วไปของระดับแม่สวรรค์โชคที่เขาได้รับจากพวกมันนั้นก็เป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการในเวลานี้ระดับแม่สวรรค์ส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจที่จะยึดครองดินแดนและรุกรานกองกำลังอื่นอีกต่อไปพวกเขาพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองยกตัวอย่างเช่นเย่เทียนซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในรายชื่อของระดับแม่สวรรค์เขามีโชควาสนามากมายไม่สิ้นสุดภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ความเข้าใจของเย่เทียนเพิ่มขึ้นถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวและความเร็วในการฝึกฝนของเขาก็รวดเร็วอย่างมากเช่นกันดังนั้นเย่เทียนจึงได้ทำการปิดตาฝึกฝนและบ่มเพาะด้วยกำลังทั้งหมดของเขาในทันทีในช่วงเวลาสั้ สั้นเพียงแค่หนึ่งพันปีเย่เทียนได้บ่มเพาะเทคนิครับชวนอยู่จนถึงขั้นสมบูรณ์แบบของระดับที่สี่และความแข็งแกร่งของเขาก็ระดับก็ยกระดับกลายเป็นระดับแม่สวรรค์สี่ดาวขั้นต้นขั้นสูงสุดถึงเวลาที่เราจะใช้ผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงแล้วเย่เทียนได้ทำการหยิบผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงออกมาและทำการกลืนมันลงไปในคราวเดียวพลังงานของผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงนั้นทำให้เลือดของเย่เทียนมั่นคงและพลังงานของสายเลือดก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเผยเห็นแรงกดดันค่อยๆเปลี่ยนแปลงสายเลือดของเขาอย่างไรก็ตามในไม่ช้าพลังของผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงก็หมดลงและมันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสายเลือดของเขากลายเป็นสายเลือดที่แท้จริงได้ดังนั้นเย่เทียนจึงทำการกลืนผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงลงไปอีกครั้งและทำการกันพลังของผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงต่อไปและด้วยวิธีนี้เย่เทียนก็ทำการกลืนกินและกันผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงทีละผลจนกระทั่งเขาสามารถกันผลไม้สายโลหิตที่แท้จริงได้จนครบหกผลและร่องรอยของสายเลือดที่แท้จริงก็เริ่มปรากฏขึ้นภายในร่างกายของเขาสายเลือดที่แท้จริงมันเริ่มกลืนกินสายเลือดอื่นแต่ต่อเนื่องและค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นสายเลือดที่แท้จริงสำเร็จในที่สุดเราก็สามารถให้กำเนิดสายเลือดที่แท้จริงขึ้นมาได้แม้ว่ามันจะยังคงอยู่ห่างไกลจากสายเลือดที่แท้จริงที่สามารถกระจายอยู่ทั่วทั้งร่างกายแต่ด้วยระดับสายเลือดที่แท้จริงของเราภายในปัจจุบันเราเกรงว่ามันคงไม่ได้อ่อนแอไปกว่าสายเลือดที่แท้จริงในระดับสูงของลูกหลานของบรรพบุรุษที่แท้จริงหรือแม้กระทั่งมันเหนือกว่าด้วยซ้ำมันคงจะมีเฉพาะสายเลือดที่แท้จริงที่สืบทอดสายเลือดของบรรพบุรุษรุ่นสองเท่านั้นที่สามารถเหนือกว่าเราได้ในด้านของความบริสุทธิ์ของสายเลือดที่แท้จริงในตอนนี้ร่างกายของเขาได้อยู่ในระดับที่ไกลเกินกว่าสิ่งมีชีวิตภายในจาบานไปอย่างมากและการที่สายเลือดที่แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้นร่างกายของเย่เทียนจึงเริ่มแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องภายใต้การหล่อเลี้ยงของสายเลือดที่แท้จริงเลือดที่หลั่งไหลภายในร่างกายของเย่เทียนมันได้ทำให้ความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและในเวลาที่เย่เทียนฝึกฝนที่รับชวนด่วนนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเช่นกันเวลาผ่านไปหลายพันปีในที่สุดร่างกายของเย่เทียนก็ได้ทำลายพันธนาการเทคนิคลับชวนหยวนของเขาได้เข้าสู่ขอบเขตขั้นที่ห้าจากระดับที่สี่ขั้นสมบูรณ์แบบในคราวเดียวและความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาก็ได้พุ่งสูงขึ้นเช่นกันภายในจักรวาลใหม่ที่ศิลาจารึกบรรพบุรุษที่หนึ่งในรายชื่อของระดับยศสวรรค์ยังคงเป็นของเย่เทียนแต่ผู้คนก็พบว่าขอบเขตของเย่เทียนนั้นเปลี่ยนไปอันดับที่หนึ่งในรายชื่อระดับยศสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกฎวิถี ระดับแม่สวรรค์สี่ดาวขั้นกลางหลังจากที่เข้าสู่ระดับแม่สวรรค์สี่ดาวแล้วความแข็งแกร่งของขอบเขตเล็กๆแต่ละแห่งนั้นแตกต่างกันไปอย่างมากระดับแม่สวรรค์สี่ดาวขั้นกลางสามารถเอาชนะระดับแม่สวรรค์สี่ดาวขั้นต้นได้อย่างง่ายดายแต่เย่เทียนกลับสามารถก้าวเข้าสู่ระดับแม่สวรรค์สี่ดาวขั้นกลางได้ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นและความแข็งแกร่งของเขาจะต้องพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนและอันดับที่สองในรายชื่อการจัดอันดับระดับแม่สวรรค์แม่สวรรค์คนทั้งสิทธิ์ยังคงอยู่ในช่วงต้นของระดับแม่สวรรค์สามดาวเท่านั้นซึ่งนี่แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของเย่เทียนเป็นอย่างมากณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ปฐมกาลเมื่อผู้ใหญ่ปฐมกาลรู้ว่าเย่เทียนจะเข้าสู่ขั้นกลางของระดับแม่สวรรค์สี่ดาวเขาก็ไม่ได้ที่จะตกใจไปอย่างมากผู้ยิ่งใหญ่แห่งกฎวิถีมีคุณสมบัติที่จะแยกตัวออกจากจาวานดูแลแต่เขาก็ยังไม่แยกตัวออกจากจาวานดูเหมือนว่าเขาต้องการจะแยกตัวออกจากจาวานในระดับที่ทรงพลังไปอย่างมากเขาคงไม่ต้องการจะเป็นผู้หลุดพ้นระดับทั่วไปแต่ถ้าข้าเป็นเขาด้วยความแข็งแกร่งเช่นนี้ข้าคงจะแยกตัวออกจากจาวานไปนานแล้วผู้ยิ่งใหญ่ปรมาการกล่าวด้วยรอยยิ้มณจาวานนิรันดร์องค์กรเทพทิเบตผู้ยิ่งใหญ่จางดินที่อยู่ระดับในสวรรค์ขั้นสูงสุดหนึ่งดาวอยู่แล้วเขาได้จ้องมองไปที่เย่เทียนที่ก้าวเข้าสู่ระดับในสวรรค์สี่ดาวขั้นกลางด้วยความอิจฉาริษยาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้และกล่าวเย้ยหยันออกมา มทัศวรรค์อันดับหนึ่งในรายชื่อการจัดอันดับอย่างนั้นหรือผู้ยิ่งใหญ่แห่งกฎวิถีถ้าเจ้าจะคงอยู่ในอันดับหนึ่งของรายชื่อระดับแม่สวรรค์บางทีมันอาจจะทำให้เจ้าตกตายได้เร็วนี้อาชญะบางคนจากความโกรธกำลังหลั่งไหลเข้ามาภายในจาวาไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงระดับแม่สวรรค์สี่ดาวเพราะว่าเขามีอยู่มากมายมันมีแม้กระทั่งแม่ทัพสวรรค์หกดาวหรือเจ็ดดาวด้วยซ้ำเจ้าที่เป็นเพียงระดับแม่สวรรค์สี่ดาวที่ไม่มีผู้หนุนหลังเจ้าจะสามารถต่อสู้กับผู้อื่นได้อย่างไรอย่างไรก็ตามถึงเขาจะพูดถึงเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะท้ายที่สุดแล้วองค์กรเทพทิเบตก็ได้ทำการยอมแพ้ในที่นี้เช่นกันดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นที่จะต้องส่งผู้คนเข้ามาและเขาก็จะไม่รับความช่วยเหลือเช่นกันในวันนี้บรรพบุรุษที่แท้จริงแม่น้ำแดงที่เป็นหนึ่งในกองกำลังเหนือธรรมชาติได้มาถึงจาวานิรันดร์และจาวาคันจูอีกครั้งพร้อมกับหัวใจต้นกำเนิดจาวาหัวใจต้นกำเนิดจาวานนั้นมันมีต้นกำเนิดจาวานขนาดประมาณสิบไมล์ซึ่งคล้ายกับจาวานขนาดเล็กและประกอบไปด้วยจุดต้นกำเนิดจาวานที่สมบูรณ์ระดับราชาสวรรค์และราชาที่แท้จริงหลายตนที่ได้เห็นต้นกำเนิดของจาวานเป็นครั้งแรกต่างก็จ้องมองมันด้วยสายตาอิจฉาแต่บรรพบุรุษที่แท้จริงของแม่น้ำแดงนั้นไม่ได้สนใจสายตาของผู้คนเหล่านี้แต่เขาได้ใช้พลังของบรรพบุรุษที่แท้จริงเพื่อบังคับให้มันหลอมรวมเข้ากับต้นกำเนิดของจาวาของจาวานใหม่ที่เกิดมาจากการรวมของจาวานนิรันดร์และจาวานคังจูตุ้มราวกับว่ามีดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ ถูกยัดเข้าไปภายในจาปานแห่งใหม่พลังที่น่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านไปทั่วทั้งสองจาปานและทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนภายในจาปานทั้งสองก็สัมผัสได้ถึงพลังงานของต้นกำเนิดจาปานโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในจาปานแห่งใหม่ผู้คนที่อยู่ในที่นี้กำลังจ้องมองดวงอาทิตย์ดวงโตในความว่างเปล่าด้วยสายตาที่ตกตะลึงพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์นั้นยังส่งผลต่อจาปานแห่งใหม่มันได้เร่งความเร็วของการรวมของทั้งสองจาปานเร็วขึ้นมากเช่นกันเดิมทีมันต้องใช้เวลามากกว่าเก้าล้านปีในการรวมจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายแต่ถ้าการรวมยังคงดำเนินต่อไปด้วยความเร็วเช่นนี้มันจะใช้เวลาสูงสุดเพียงแค่เก้าแสนปีในการรวมจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายมันจบแล้วความเร็วในการรวมของจาปานเร่งต่อขึ้นเหลือเวลาอีกเพียงแค่เก้าแสนปีเท่านั้นพวกเราก็จะตกตายกันหมดขอบเขตปฐพีและแม่สวรรค์บางคนรู้สึกสิ้นหวังเหลือเวลาเพียงแค่เก้าแสนปีอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปได้ยังไงกันแต่ไม่นานก็มีข่าวลือบางอย่างปรากฏออกมาซึ่งมันทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนนับไม่ถ้วนภายในจาบานคู่ตื่นเต้นไปอย่างมากดวงอาทิตย์ดวงใหญ่นั้นก็คือจุดต้นกำเนิดของจาฟาแม้ว่ามันจะเร่งการรวมของทั้งสองจาฟาแต่มันก็สามารถรับประกันได้ว่าการรวมของทั้งสองจาฟานั้นจะประสบความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากจะกล่าวอีกหนึ่งก็คือมันจะก่อให้เกิดจาพานขนาดใหญ่และจะไม่มีผู้ใดตกตายเพราะจาพานแต่สลานี่คือพลังของกองกำลังในความโกลาหลหลายคนที่มีรากฐานการเพาะที่อ่อนแอไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบางคนถึงกับคิดว่ามันเป็นฝีมือขององค์กรเทพทิเบตแต่เย่เทียนนั้นเข้าใจเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับองค์กรเทพทิเบตองค์กรทิเบตแห่งเดียวนั้นไม่สามารถที่จะหาจุดต้นกำเนิดของจักรวาลได้ดังนั้นมันต้องเป็นกองกำลังที่สพลังมากกว่าที่เข้ามาแทรกแซงและมันจะต้องมีมากกว่าหนึ่งกองกำลังการกำเนิดขึ้นของศิลาจารึกบรรพบุรุษมันได้ทำให้บรรพบุรุษที่แท้จริงจำนวนมากในความโกลาหลต้องการที่จะมีส่วนร่วมภายในจาปานแห่งนี้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ทั้งสองจาปานจะสลายไม่เพียงแต่จะรวมรวมทั้งสองจาปานให้กลายเป็นจาปานขนาดใหญ่แล้วแต่พวกเขาจะต้องหาทางทำให้จาปานขนาดใหญ่กลายเป็นโลกแห่งเทาอย่างแน่นอนเย่เทียนกล่าวอย่างมีความสุขจากมุมมองนี้มันเป็นเรื่องที่ดีไปอย่างมากแต่เมื่อมันกลายเป็นจาปานขนาดใหญ่แล้วเราเป็นสวรรค์ในความโกลาหลและราชสวรรค์ในขอบเขตโชคชะตาพวกเขาจะสามารถเข้ามาภายในจาปานด้วยการจ่ายด้วยสมบัติเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและมันจะเป็นการต่อสู้ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในตอนนี้เย่เทียนมีเพียงสองทางเลือกหนึ่งก็คือแยกตัวออกจากจาปาอยู่ให้ห่างจากความขัดแย้งครั้งนี้อีกอย่างก็คือรอให้ต้นกำเนิดของจาปานกลายเป็นจาปานขนาดใหญ่และต่อสู้กับผู้ใหญ่ในความโกลาหลจำนวนนับไม่ถ้วนเพื่อที่จะกลายเป็นผู้ที่แข็งที่สุด เย่เทียนไม่จำเป็นต้องคิดถึงมันแม้แต่วินาทีเดียวเพราะเย่เทียนได้เลือกมันแล้วผู้แข็งแกร่งในความโกลาหลอย่างนั้นเหรอข้าเย่เทียนกำลังรอการมาถึงของพวกเจ้าเย่เทียนยิ้มออกมาและบ่มเพาะต่อไปเอาละครับจบไปนะครับผมถ้าตอนนี้เป็นในมังงะมันก็คือตอนที่จบซีซั่นนะครับผมการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงนั้นยิ่งใหญ่ไปอย่างมากมารอดูกันนะครับว่าเย่เทียนจะทำอย่างไรต่อไปเอาละครับแล้วมาชมกันต่อกันในเป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเด็กร้อยครับของครับ